Hello, it's me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ อี พี นี้เดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ อี พี นี้ก็รวบรวมมา สาม ข่าวเช่นเคยนะครับ ก็คือข่าว GLOBAL MGC แล้วก็ ATP30 นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวสารนะครับ วิเคราะห์ข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนะครับ เอาไว้ได้ทำคลิปดีๆออกมานำเสนออีกเรื่อยๆนะครับ ช่วยสนับสนุนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจขี่ช้างช้อนหุ้นหรือว่าช่อง YouTube ขี่ช้างช้อนหุ้นเอาไว้ด้วยนะครับ ใครนะครับที่สนใจนะครับกราฟเทคนิคนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับใน ช่องนี้เลยขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ ก็จะมีการวิเคราะห์ข่าวนะครับ พร้อมกับวิเคราะห์กราฟให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์กราฟต่างๆนะครับ ผมแนวรับแนวต้านเป้าหมายแล้วก็ จุดตัดขาดทุนจุดทำกำไรต่างๆนะครับ ส่วนนะครับใครที่ยังไม่จุใจนะครับ ก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้รับข่าวสารดีๆจากของเรานะครับ ก่อนใครเลยนะครับ เวลาที่เราอัพคลิปก็จะมีการแจ้งเตือนให้กับท่านทราบนะครับ รีบเข้ามาฟังนะครับ อัปเดตทันเวลานะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอเริ่มข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของ GLOBAL นะครับ GLOBAL นะครับ คาดกำไรรายได้ปีนี้ทรงตัวหลัง เอส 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 จี นะครับ ยังอ่อนแออัดงบ สองพัน ล้านบาท ลุยขยายสาขานะครับ GLOBAL นะครับ อ่า ข่าวนี้มาจากสำนักข่าว e-finance นะครับ เขาบอกว่า เอ่อ กำไรเนี่ยปีนี้ทรงตัวเนาะ นะ ใกล้เคียงกับปีก่อนนะครับ หลังครึ่งแรกยอดขายต่อสาขาเนี่ยอ่อนแอนะครับเชื่อครึ่งปีหลังเนี่ยฟื้นตัวดีพร้อมทุ่มงบกว่า สองพัน ล้านบาทขยายสาขาในต่างประเทศตามแผนนะครับ นายยุทธนาสุริยะวนากุลนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารดูแลงานด้านนักลงทุนสัมพันธ์ของสยาม Global House จำกัดมหาชนหรือ Global เนี่ยเปิดเผยในงาน Opportunity Day ว่าบริษัทคาดว่ารายได้ในปี หกหก เนี่ยจะใกล้เคียงกับปี หกห้า เลยนะครับ เนื่องจากยอดขายเฉลี่ยสาขาเดิม เอส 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 จี เนี่ยยังอ่อนแออยู่ แต่เชื่อว่าจะมีการฟื้นตัวในครึ่งปีหลัง แล้วก็ส่งผลให้การเติบโตโดยรวมนะครับ เป็นไปในทิศทางที่ดี ทำให้คิดว่าทั้งปีเนี่ยยอดขายน่าจะมีโอกาสใกล้เคียงกับปีก่อน ผลกำไรเนี่ยทรงตัวนะครับ ส่วนแนวโน้มของ เอส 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 จี เนี่ยในไตรมาสที่สองเนี่ยคาดว่ายังติดลบอยู่ แต่น้อยกว่าไตรมาสแรกปี หกหก นะครับที่ติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยตัวเลขของ เอส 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 จี เนี่ยจะค่อยๆฟื้นตัวตามลำดับนะครับ บริษัทเนี่ยคงเดินหน้าขยายสาขาอย่างต่อเนื่องเลย ได้เตรียมงบลงทุนไว้กว่า สองพัน ล้านบาท เพื่อขยายสาขาทั้งในและก็ต่างประเทศ โดยวางเป้าหมายที่จะขยายสาขาในประเทศ อีก หก สาขาเลยนะครับ ได้แก่ หนึ่ง นานโทษทีนะครับ จะขยายสาขาในประเทศอีก หก สาขานะครับ หลังมีการเปิดไปแล้ว คือ หนึ่ง สาขาที่พิจิตรเมื่อเดือนมีนาคม แล้วก็จะมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องจากปัจจุบันมีถึง เจ็ดสิบแปด สาขา แล้วก็ใช้ปรับปรุงสาขาเดิมเนี่ยอีก สิบ สาขานะครับ ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับ จากการปรับปรุงสาขาเนี่ยจะช่วยเพิ่มยอดขายได้ เพราะว่าลูกค้าเห็นสินค้าได้ตรงใจ สำหรับประเทศกัมพูชาเนี่ยมองว่าความต้องการวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านเนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็มีโอกาสที่จะขยายตัวได้ บริษัทนะครับจึงเตรียมขยายสาขาใหม่ในไตรมาสที่สี่ ปี หกหก นะครับ ปีนี้เองอีกหนึ่งแห่งนะครับ ส่วนสปป.ลาวเนี่ยก็มีการขยายตัวของธุรกิจที่ค่อนข้างดี โดยปัจจุบันนะครับมีสาขาเปิดให้บริการแล้ว เจ็ด แห่ง มีแผนเปิดอีกหนึ่งสาขารวมเป็น แปด สาขานะครับ แล้วก็ประเทศเมียนมานะครับ ปัจจุบันมี สิบสอง สาขา และสิ้นปีนี้จะเปิดอีกหนึ่งสาขานะครับ ซึ่งตามแผนและเปิดอีก สี่ถึงห้า สาขาในปี หกแปด แน่นอน ขณะที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ที่บริษัทไปร่วมลงทุนกับพันธมิตรที่มีศักยภาพในท้องถิ่นเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีสาขาเปิดให้บริการแล้ว สิบสอง สาขาด้วยกัน มีแผนขยายเพิ่มอีก สอง สาขาด้วยนะครับ สำหรับประเทศฟิลิปปินส์ด้วย เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการ ออกแบบก่อสร้างคาดว่าจะดำเนินการ เอ่อ เปิดได้ในปี หกเจ็ด นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูงบของ GLOBAL หน่อยดีกว่านะครับ GLOBAL นะครับ อยู่ในหน่วยของพาณิชย์นะครับ ในไตรมาส หกสิบห้า นะกำไรนะ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ มากกว่าปี หกสี่ อยู่นะครับ แต่ตอนปี หกหก เนี่ยตอนนี้อยู่ สามสิบห้า นะครับกำไรสุทธิ สามพันสี่ร้อย นะครับ มากกว่าปี หกสี่ นะครับ ปี หกหก นะครับ ยังอยู่ แปดร้อยแปดสิบสอง นะครับ นะกำไรต่อหุ้นนะครับก็ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี นะครับ อัตรากำไรสุทธิ โอเค ผมว่าเป็นไปได้ค่อนค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เอ่อ พี อี นะครับ ตอนนี้อยู่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ต่ำกว่าปี หกห้า อีกเนาะ แต่ราคายังอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ นะ พี บี วี ก็ต่ำอยู่ โอเค ผมว่าโอกาสนะครับ ราคาเนี่ยน่าจะได้ไปต่อได้นะสำหรับ GLOBAL นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกราฟกัน GLOBAL นะครับทำ ราคาตกลงมาใต้เส้นค่าเฉลี่ยไปแล้วเนาะ แล้วก็กำลังไต่ขึ้นไปนะครับ เอ่อ โอกาสเนี่ยมีสองแนวนะ ก็คือ ขึ้นมาปรับอยู่ราคาอยู่แถวๆเส้นค่าเฉลี่ยแล้วปรับลงต่อ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ปรับลงต่อ กับอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็จะเล่นอยู่ในกรอบนะ กรอบไซด์เวย์นะครับ ก็มองกรอบเอาไว้นะครับ ก็ประมาณ เอ่อ สิบเก้าจุดสี่ กับ สิบหกจุดหก นะครับ กรอบค่อนข้างกว้างเลยนะ ยังมีรอบให้เล่นได้อยู่นะ ถ้า ถ้าใครสนใจอยากเล่นรอบสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าต้องรอดูก่อนนะครับ ไม่ ไม่รู้ว่า เอ่อ อันเนี้ยมันอาจจะเป็น double bottom ก็ได้นะครับ double bottom เนี่ยจะทำให้ฐานขารับเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ โอกาสที่ดีเนี่ยควรให้มองอยู่แถวๆเหนือ สิบเก้าจุดสี่ นะ เพราะว่ากรอบ สิบเก้าจุดสี่ เนี่ยยังเป็นกรอบที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับ ยังต้องให้ราคาเนี่ยมันเลย สิบเก้าจุดสี่ ขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะ มีความมั่นใจได้ว่า เออ โอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือทิศทางขาขึ้นเนี่ยเริ่มมีโอกาสกลับ เอ่อ เริ่มมีโอกาสขึ้นมานะครับ ณ ตอนเนี้ยผมแนะนำว่าอาจจะต้องรอก่อนนะครับ เพื่อรอดูแนวโน้มของกราฟนะครับ ส่วนใครที่อยากจะลงทุนหรือสนใจตัวนี้นะครับ ผมมองว่า ถามว่าลงทุนตอนนี้ได้ไหมนะ เอ่อ ลงทุนได้นะครับ แต่โอกาสก็ยัง ยังไม่ชัดเจนนะครับ ว่า ว่าจะไปในทิศทางไหนกันแน่นะครับ โมเมนตัมก็ยังไปแนวโน้ม อ่อนตัวแต่เอียงไปทางฝั่งลงอยู่นะครับ โอเค สำหรับหุ้น GLOBAL ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หุ้นต่อไปนะครับ ข่าวที่สองกันเลยนะเป็นข่าวของ MGC นะครับ จัด Expo ใหญ่โชว์ยานยนต์ Mobility นะครับ ระดับโลกทุก segment ทุก segment นะครับ พร้อมปักธงดันรายได้โตต่อเนื่อง ข่าวนี้มาจากข่าว InfoQuest นะครับ นะขอบคุณ InfoQuest ด้วยนะครับ MGC จัด Expo ใหญ่โชว์ยานยนต์ Mobility ระดับโลกทุก segment นะครับ พร้อมปักธงรายได้โตต่อเนื่อง นะในสรรหวุฒินะครับ ธรรมชวนวิริยะนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบมจ Millennium มิ Millennium Group Corporation Asia M หรือว่า MGC นะครับ เปิดเผยว่าทิศทางตลาดรถยนต์ในประเทศไทยมีแนวโน้มที่ปรับตัวที่ดีขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากการทยอยส่งมอบรถยนต์ที่จองในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ รวมถึงปัจจัยหนุนจากเศรษฐกิจในประเทศ แล้วก็ผลกระทบจากปัญหา supply chain มีการคลี่คลายลง โดย demand รถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะครับยังขยาย โตยังขยายตัวเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ จากกระแสที่ เรื่องของคุณภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ภาวะราคาน้ำมันที่ผันผวน นโยบายสนับสนุนของภาครัฐนะครับ ที่ตั้งตั้งเป้าเนี่ยให้ไทยเนี่ยผลิตรถยนต์ อี วี ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี เจ็ดสาม นะครับ คาดว่าจะทำยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ บริษัทนับเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจให้บริการไลฟ์สไตล์ Mobility มีสินค้าให้บริการครบ ครอบคลุมทุก segment และมุ่งขยายระบบนิเวศทางธุรกิจ ผ่านการขยายฐานสินค้านะครับ เพิ่มความหลากหลายของรุ่นรถยนต์ แล้วก็ขยายไปสู่รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งกำลังเป็น megatrend ของโลก ทั้งด้านผลิตภัณฑ์ บริการหลังการขาย แล้วก็ซ่อมบำรุงอย่างครบวงจร ปีนี้นะครับ บริษัทเตรียมจัดมหกรรม Mobility สุดยิ่งใหญ่ประจำปี MGC Asia Mobility Expo สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มิถุนายน ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยภายในงานนะครับ มีการนำเสนอเทคโนโลยี และก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า ภายใต้แคมเปญสุดพิเศษมากมายจากแบรนด์ในเครือ ได้แก่รถยนต์ Rolls-Royce บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini และ Honda เรือยอชต์ Azimut และเรือ Chris Craft นะครับ รวมถึงบริการเช่าเหมาลำสายการบิน Vista Jet นะครับ Millennium Group MGC เอเชียยังมุ่งเน้นดำเนินงานผ่านแผนกลยุทธ์ที่วางไว้ เพิ่มขยายระบบนิเวศทางธุรกิจ แล้วก็สร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยในปี หกหก เนี่ยเราวางเป้าหมายสร้างการเติบโตผ่านการขยายระบบนิเวศทางธุรกิจ ทั้งการขยายการเติบโตของกลุ่มธุรกิจหลัก ซึ่งมหกรรม MGC Asia Mobility Expo สอง สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ รวมทั้งแสวงหาโอกาสทางธุรกิจใหม่เพื่อเข้ามาเสริมทัพความแข็งแกร่งในระบบนิเวศทางธุรกิจของกลุ่ม MGC Asia เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและก็สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป
คั่นเวลาสักครู่นะครับ เมื่อชมคลิปดีๆ จากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับ ขอบใจหลายๆครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟนะครับ MGC นะครับผม MGC นะครับเพิ่งเข้าตลาดมาได้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับผม นะราคายังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเออตอนนี้ยังดูอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็เออแนวโน้มตอนนี้นะผมว่า ให้เราตี trend line เอาไว้แล้วก็คอยดูทิศทางนะครับ โอเคถ้าเกินนี้นะครับก็ถอยออกมาก่อนนะครับก็คือ เก้าจุดสี่ห้า นะครับประมาณนี้ นะ เก้าจุดสี่ห้า เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับราคาถ้าต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้มาเราถอยออกก่อนนะครับแล้วก็โมเมนตัมตอนนี้อาจจะมีการย่อตัวลงมาแต่ไม่รู้ว่าจะเกินหรือเปล่านะครับถ้าเกินลงมาแล้วไม่สามารถดีดเหนือขึ้น เก้าจุดห้า ได้อีกครั้งก็ถอยออกมากันนะครับ โอเค MGC อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะเพราะว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างอ่ายังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับเอาต้องทิ้งระยะไว้สักระยะหนึ่งนะครับถึงจะ วิเคราะห์อะไรได้เห็นชัดมากขึ้นนะครับ ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือ ATP30 นะครับ ATP30 โกยรายได้ คิว หนึ่ง กว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านลุยเจรจาลูกค้าใหม่ สามถึงสี่ ราย ข่าวนี้มาจากข่าวหุ้นธุรกิจนะครับเขาบอกว่า ATP30 นะครับโกยรายได้ คิว หนึ่ง กว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับลุย เจรจาลูกค้าใหม่ สามถึงสี่ รายนะครับงบไตรมาสแรกนะครับรายได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาทโต เก้าเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มไตรมาสสองเนี่ยเติบโตรถไฟฟ้ากระแสตอบรับดีอยู่ระหว่างเจรจาลูกค้าใหม่ สามถึงสี่ ราย คาดว่าได้ข้อสรุปเร็วนี้ด้วยนะครับ นายปิยะเตชะกุลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท ATP30 จำกัดมหาชนหรือว่า ATP30 นั่นเองผู้ดำเนินธุรกิจให้บริการรับรถ ส่งพนักงานจากแหล่งที่พักอาศัยในเขตชุมชนไปยังโรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานประกอบการโดยเฉพาะรอบเขตนิคมอุตสาหกรรมในภาคตะวันออก Eastern Seaboard เปิดเผยว่าผลประกอบการไตรมาสแรกปี หกหก เนี่ยบริษัทมีรายได้รวม หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเก้าสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้นในช่วงเดียวกันกันปีก่อนเนี่ยที่มีรายได้รวม หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งหก ล้านบาทจำนวน สิบสามจุดเจ็ดหก ล้านบาทหรือ แปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ มีกำไรสุทธิอยู่ประมาณ สามจุดศูนย์สี่ ล้านบาทลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิถึง สิบสามจุดสองศูนย์ ล้านบาทจำนวน สิบจุดหนึ่งหก ล้านบาทด้วยกันหรือประมาณ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามนะครับบริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สี่ปีหกห้าที่มีการขาดทุนสุทธิ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ล้านบาทเพิ่มขึ้นจำนวน สามจุดหกห้า ล้านบาทหรือ ห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกำไรขั้นต้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด ล้านบาทหรืออัตรากำไรขั้นต้น สิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนที่มีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ สิบแปดจุดแปดสี่ ล้านบาทหรืออัตรากำไรขั้นต้น สิบสองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้น ทั้งนี้ รายได้ของบริษัทปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากมีรถให้บริการลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่เพิ่มจำนวน แปด คัน ขณะที่กำไรสุทธิปรับตัวลดลงเล็กน้อยเนื่องจากบริษัทมีค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการปรับปรุงสภาพรถเพื่อให้บริการลูกค้าที่ใช้ ครบกำหนดสัญญายังคงใช้เดิม ใช้รถเดิมต่อไปในระยะยาวอีกจำนวน สามสิบแปด คัน คิดเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ สี่จุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท อีกทั้งเนี่ยค่าเฉลี่ยราคาน้ำมันอยู่ในระดับที่สูงกว่าช่วงเดียวกันกับปีที่แล้ว ระดับทิศทางการดำเนินธุรกิจไตรมาสที่สองปีหกหกเนี่ยเติบโตในเกณฑ์ที่ดีทั้งอัตรากำไรต่างๆปรับตัวดีขึ้นต้นทุนการดำเนินงานแล้วก็ราคาน้ำมันที่มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับรถที่มีการปรับปรุงสภาพในช่วงไตรมาสที่สี่ปีหกห้าแล้วก็ไตรมาสที่แรกปีหกหกเนี่ยทยอยกลับมาให้บริการแล้วก็สามารถรับรู้รายได้ปกติ ขณะที่การให้บริการรถไฟฟ้ากระแสตอบรับดีนะครับมีลูกค้าสนใจให้บริการ เป็นจำนวนมากเลยขณะที่ลูกค้าเนี่ย จะอยู่ในระหว่างการเจรจาเนี่ยอีก สามถึงสี่ รายคาดว่าจะได้ข้อสรุปในไตรมาสที่สองปีหกหกนี้เบื้องต้นคาดว่าจะใช้รถไฟฟ้าจำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ คันซึ่งมีบริษัท ซึ่งบริษัทนะครับมีความพร้อมในการจัดหารถเพื่อมาให้บริการอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ATP30 กันนะครับ ATP30 นะครับแนวโน้มยังเป็นขาลงมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ช่วง ปีสองสองนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ทำจุดต่ำสุดลงมาเรื่อยๆนะครับล่าสุดนะจุดต่ำสุดล่าสุดเลยก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมปีสองสาม นะครับ ทำจุดต่ำสุดราคาเนี่ยปิดไปอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง บาทแล้วตอนนี้ก็ราคายังไต่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับจะเห็นว่าอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยเนาะ แต่ก็มีแนวรับเหมือนจะเป็นแนวรับจุดสำคัญนิดนึงนะครับตรงที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งสอง บาท ถ้าราคาไม่หลุดนี้นะครับโอกาสที่ กราฟนะครับจะเลี้ยงตัวก็มีสูงนะครับหรือว่าจะเลี้ยงตัวสักพักหนึ่งแล้วค่อยๆขึ้นไปนะครับ เรามาดูโมเมนตัมกราฟตัวนี้กันนะครับกราฟตัวนี้มีโมเมนตัมยังไม่มีในทิศทาง แรงซื้อเข้ามาดังนั้นเนี่ยยังต้องลุ้นให้กราฟนะครับวิ่งออกแนวด้านข้างไปก่อน sideway ในกรอบแคบๆไปก่อนนะครับโดยผมให้แนวเอาไว้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับราคานี้กราฟอาจจะวิ่งตัว sideway ไปกรอบแคบๆนะครับเพื่อทำการสะสมหุ้นหรือว่าอาจจะเลือกทิศทางกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นแนวโน้มณตอนนี้ถ้าผมแนะนำนะครับควรรอก่อนนะครับดูความชัดเจนนิดนึงเพราะว่ากราฟตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะตกต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง ก็เป็นไปได้นะครับยังมีโอกาสนะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลยสักทีเดียว ดังนั้นรอก่อนดีกว่านะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับกราฟมีการ พุ่งขึ้นเกิน หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ แล้วก็ทำจุดพักฐานในแถว หนึ่งจุดสองเจ็ด ได้เมื่อไหร่ อันนั้นถ้าใครติดตามหุ้นตัวนี้อยู่ก็สามารถทักเข้ามา inbox หาขี่ช้างช้อนหุ้นแฟนเพจผมนะครับ ทักเข้ามาได้โดยตรงเลยนะครับ ผมก็จะมาคอยอัปเดตกราฟให้นะครับ เพื่อที่จะดูแนวโน้มในระยะต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับหุ้นตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ก่อนจะจากลากันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับติดตาม ช่องดีๆ เพจดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ ขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับ ผมขอฝากเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวดีๆ หรือคลิปดีๆ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับทศก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ จะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับ ระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ